สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะคะ ลำดับแรกก็จะเป็นเหรียญโล่ปี 64 นะคะ รุ่นรวมใจศิษย์ค่ะ หลังหนุมานนะคะ กระไหล่ทองค่ะ กระไหล่ทองปี 64 ค่ะ 1,500 บาทค่ะ กระไหล่ทองปี 64 นะคะ 1,500 บาทค่ะ เหรียญสวยๆ เลยค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเหรียญโล่ปี 64 นะคะ หลังหนุมานค่ะ บล็อกสายฝนค่ะ สวยๆ เลยนะคะ บล็อกสายฝนค่ะ 700 บาทค่ะ ปี 64 ค่ะ 700 บาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นเหรียญนะโมตาบอดปี 63 นะคะ กระไหล่ทองค่ะ นะโมตาบอดปี 63 ค่ะ กระไหล่ทองค่ะ กระไหล่ทอง 1,500 บาทค่ะ นะโมตาบอดปี 63 นะคะ 1,500 บาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นนะโมตาบอดปี 63 เนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้า 550 บาทค่ะ หลังยันต์ตรงนี้เขยื้อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยันต์เขยื้อนนะคะ 550 บาทค่ะ เหรียญนะโมตาบอดปี 63 เนื้ออัลปาก้า 550 ค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นเหรียญโล่นะคะ เหรียญโล่ปี 63 ค่ะ เหรียญโล่ปี 63 กระไหล่ทองนะคะ หลังหนุมานค่ะ รุ่นเมตตาสิทธิ์ ปี 63 ค่ะ 2,300 บาทค่ะ หลังหนุมานจ้ะ กระไหล่ทองปี 63 2,300 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญโล่ปี 63 นะคะ หลังหนุมาน บล็อกเขยื้อนค่ะ 850 บาทค่ะ 850 บาทค่ะ หลังหนุมานบล็อกเขยื้อนค่ะ ปี 63 ค่ะ ต่อมาจะเป็นปี 66 นะคะ ปี 66 ค่ะ หูขีดค่ะ บล็อกหูขีด หูขีดแล้วก็เขยื้อนค่ะ สายฝนด้วยค่ะ ปี 66 นะคะ 750 บาทค่ะ เขยื้อนแล้วก็สายฝนแล้วก็บล็อกหูขีดค่ะ ปี 66 ค่ะ 750 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นปี 65 นะคะ เหรียญโล่ปี 65 ค่ะ บล็อกสายฝนค่ะ หลังยันต์นะคะ ผิวสวยมากเลยค่ะ บล็อกนอจุดนะคะ บล็อกนอจุดค่ะ บล็อกสายฝนนอจุดค่ะ ผิวสวยๆ เลยนะคะ น้ำทองท่วมๆ เลยค่ะ 2,000 บาทค่ะ ปี 65 ค่ะ ปี 65 นะคะ ผิวสวยเลยค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเหรียญหล่อปี 53 นะคะ เหรียญหล่อปี 53 ค่ะ รุ่นฉลองเรือนไทยนะคะ กะไหล่ทองค่ะ กะไหล่ทอง 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทค่ะ กะไหล่ทองค่ะ 1,500 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ สมเด็จแหวกม่านปี 53 ค่ะ รุ่นฉลองเรือนไทย 1,550 บาทค่ะ สมเด็จแหวกม่านค่ะ แหวกม่านปี53ค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ 1,550 บาทค่ะ สมเด็จแหวกม่านปี53ค่ะ ต่อมาจะเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ปี63ค่ะ รุ่นเมตตาสิทธิ์ค่ะ เนื้อทองฝาบาทนะคะเนี่ย550 บาทค่ะ นี่เนื้ออัปปาก้าค่ะ550ค่ะ เหรียญกลมปี63เนื้ออัปปาก้า550นะคะ ต่อมาจะเป็นเหรียญนโมตาบอด ปี48ค่ะ อันนี้ไม่มีกล่องนะคะ เนื้ออัปปาก้าค่ะ 1,600 บาทค่ะ ผิวสวยมากเลยค่ะ 1,600 บาทค่ะ เนื้ออัปปาก้าไม่มีกล่องนะคะ ปี48ค่ะ ผิวยังสวยนะคะ รุ่นสร้างอาคารเรียน100 ปีค่ะ ปี48นะคะ 1,600 บาทค่ะ เหรียญต่อมาก็จะเป็นเหรียญ5แชะนะคะ เหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ผิวสวยมากเลยค่ะ เหรียญ5แชะปี57นะคะ เนื้อทองแดงค่ะ700 บาทไม่มีกล่องค่ะ ผิวยังสวยนะคะ700 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคนติดตามครบ 1,000 คนนะคะ เรามีของแถมให้ค่ะ สำหรับคนที่เช่าหาบูชาคลิปนี้นะคะ มีสติกเกอร์แถมให้ค่ะ เลือกได้นะคะ มีสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์แถมให้ค่ะ แล้วก็มีตะกรุดธูปนะคะ เลือกได้นะคะ แล้วก็มีตลับอันนี้นะคะ ตลับใส่พระ ใส่เหรียญ สำหรับคนครบติดตาม 1,000 คนนะคะ เป็นคำขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ รับประกันพระแท้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ